ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ ไอ้เหี้ยกูดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ย
ไหนสเต็กเดย์
ไม่เห็นนะ
ไอสัตว์สเต็กมึงร้องได้กันนี้อ่ะ
สเต็กนกเปล่า
แม่งเขียนว่า สถานที่นี้อาจจะปิดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเราก็ไปร้านเนี่ยอะไร
ใช่ เราไปร้านไงเขาอาจจะเคยแบบ mark ไว้แต่แบบ
ไหนอ่ะ
ไหนอะ <laughs> กลัวชัยไอ้เหี้ย
แต่หมุดมันคือตรงนี้เลยนะไหนอะสเต็ก
ไม่มีมีแต่นก
สเต็กอะไรอยู่ในกรงเนี่ย
มีแต่ตรง เอ้ยเขามีเบอร์ไหมลองโทรถามเขาไหมเนี่ยเขาทิ้งเบอร์ไว้ให้ไหม
ไหนวะเออวะ
เออลองโทรถามเขาดู
เออโทรหาดีกว่าวะ
เออเออลองโทรถามดูเผื่อเขายังอยู่อย่างน้อยเขาก็ยังทิ้งเบอร์ให้มีความหวังอยู่นะ
เอออย่างน้อยมีเบอร์ให้ ฮัลโหลครับอันนี้ใช่เบอร์ร้านสเต็กป่ะครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ เอาเป็นว่านะครับก็ เมื่อกี้โทรเรียบร้อยแล้ว
โทรแล้ว
สรุปแล้วผมได้ยินเสียงผมก็สบายใจเลยอย่างน้อยก็แสดงว่าเบอร์ที่ให้มาไว้ในเว็บอะ
ใช่
ถูกต้อง
อ่าถูก
สเต็กคุณป้าถูกต้องเป๊ะที่เขาบอกกับกูนะใช่เบอร์ไม่ผิด
มาร์กตรง
ผิดอย่างเดียวคือไม่เปิดแล้ว ป้าบอกว่าป้าไม่ทำแล้วนะลูก
อ๋อไม่ได้ทำแล้วอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเดินหาไง
เออใช่เอาเป็นว่าเราหรือว่าเรามาชมนกชมไม้แล้วกัน
เออ เออ
ชมทำไม เอาเป็นว่าก็สรุปนะครับร้านสเต็กคุณป้าที่เราจะมาตั้งแต่เมื่อกี้นะสรุปตอนนี้ก็คือปิดเรียบร้อย
อืม ปิด ได้
ตามนั้นแต่เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าถ้าปิดเดี๋ยวเราจะ
เรายังมีทางเลือกอยู่ จะมูฟจะมูฟ
กลับไปค้นหาสเต็กใกล้ฉันอีกรอบนึง
เออใกล้อีกทีหนึ่งหาที่มูฟใหม่หาที่มูฟใหม่
ป่าเดี๋ยวไปลองหาที่วางแผนก่อนนะเพราะเราจะวางแผนกันไปไหนต่อนะแต่ตอนนี้คือปิดแล้วแน่ๆนะ
ใช่ ปิดแล้วปิดแล้วเราจะได้สบายใจหน่อยว่าเราไม่ต้องไปหาไง
ใช่เราจะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องไปหาว่าเอ้ยอยู่ตรงไหนของโครงการจตุจักรวะ
ใช่
โอเคสรุปก็คือไม่ต้องหาแล้ว
ไม่ต้องหา
ปิดเรียบร้อย
ไม่ทำแล้วลูก
ไม่ได้ทำแล้วลูก
<laughs>
โอเคครับสรุปนะครับเราก็ไม่ได้กินร้านสเต็กคุณป้าอย่างที่ใฝ่ฝันไว้นะครับ
เออ
แต่เมื่อกี้เราเดินมาเราก็ search หายังมีอีกสเต็กหนึ่งอยู่ในโครงการจตุจักรเว้ย
อ่าอยู่ในโครงการเดียวกัน
ชื่อร้านว่าสเต็กน้องขวัญ
สเต็กน้องขวัญ
ยังมีอีก
อย่างน้อยโชคก็ยังช่วย
อย่างน้อยถือว่าโชคก็ยังช่วย
อ่าหมาไม่เสียเที่ยว
ใช่แต่เมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็ยังไม่เจอนะ
ฮะ ยังไม่เจอเหมือนกัน
เรายังไม่เจอ ปิดแล้วมั้งเดี๋ยวเราลองเดินหาดูอีกทีนึง
ต้องลองดูอีกทีนึงว่ามีเปล่า
เจออีกทีนึง ว่ามีไหมใช่มีกูก็
พอแล้วแหละท้อแท้แล้วแหละ
ท้อแล้วเหนื่อยจนท้อ
ท้อ ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
<laughs> ไอสัตว์นี่ เล่น
ไปไป
ช่ำแรมไปเรื่อย
กินเลยแบบนี่สเต็กน้องขวัญสเต็กน้องขวัญ เราเดินหาจนเจอและเราก็หากันจนเจอ
เดินหาจนเจอ
<laughs> วาร์ปมาเลย warp มาเลยงดรับแบงค์พันนะ มีไม่ถึงนะดิ
เราก็มีไม่ถึงอยู่แล้วแหละ
<laughs> ยังมีไม่ถึงพันนะดิถึง500หรือเปล่า
มีถึงร้อยหรือเปล่าไม่รู้เลยในตัวเนี่ย
<laughs> เอ้ยเอาอะไรคุณเอาอะไรคุณเอาอะไรสเต็กเนื้อนุ่มไหมดูเด็ดูเด็คุณดูเมนูก่อนสเต็กเนื้อนุ่ม
ผมเหรอ สเต็กเนื้อนุ่ม
หมูพริกไทยดำสันคอหมูต้องเอาว่ะ
เฮ้ยเออสันคอสันคออร่อย
มันน่ะ สันคอต้องเอาอ่ะสันคอสูตรสันคอนะ
สันคอต้องมา เอาสันคอสันคอ
สันคอนะ ตั้งแต่ปีใหม่แล้วไอ้สันคอเนี่ย
ติดใจติดใจติดใจกินแล้วมันเพลินไงมันมีแบบความแทรกไง
เออ สเต็กสันคอหมูนะ
เออ
คุณมี ribeye ด้วยเฮ้ยเมนูเยอะเนี่ยเนื้อไหมเนื้อดีกว่าเนื้อ
อะไร แยกดีกว่า
ribeye ไหม ribeye 129
เนื้อลิปอาย
ribeye ไหม ribeye ribeye rib oil ไหม
ลิปอายดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่
ดูไม่รู้ เล่นแหละ
แล้วมุกซะแก่ด้วยนะไอ้เหี้ย
สเต็กเนื้อ ribeye นะหนึ่งนะ ประมาณนี้ก่อนนะประมาณนี้ก่อนนะ
เอาประมาณนี้
สามอย่างนะ
สั่งเขาไปก่อนเดี๋ยวมันจะรอนาน
เอาไปสั่งที่ไหนอ่ะ อ๋อไปที่นู้น
ไปยืนให้เขา
มาแล้วมาแล้วเต็มข้อนะเต็มข้อนะ
เต็มโตะแล้วตอนนี้
เต็มข้อนะเมื่อกี้ดูในเมนูมันมีกะเพราด้วยนะแต่ว่า
อ๋อมีกะเพราด้วย
ดีนะไม่วู่วามสั่งไอ้ตั๊กตอนแรกกะสั่งกะเพรามาโบ๊ะไง
เอาทำมาโบะเพิ่ม
โอ้โหเอามาโบ๊ะอะไรมึงดูดิที่สามจานยังเต็มโต๊ะไปหมดแล้วนะ
หมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่อันนี้มันอย่างนี้เขาเรียกน้ำเกวี่ไหม
น้ำกีวีป่ะ
ไม่ใช่กีวีน่าจะอยู่บนคอมแบทรอดอ
<laughs> อ๋อไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่น้ำกีวีมันไม่ควรสีนี้ปะมันควรสีเขียวๆปะ
ไม่สี
หรือสีอะไรก็ได้
มันไม่เกี่ยวว่าเป็นสีอะไรก็ได้สีมันจะประมาณนี้
แต่กูชิมแล้วเหมือนซอสพริกเลย
มันซอสพริกเหรอ
เหมือนซอสพริกที่ใส่เหมือนซอสพริกที่ใส่พริกไทยดำ
ใส่พริกไทยดำ
ใช่เหมือนเลย
เขาอาจจะเป็นสูตรเขาทำเองหรือเปล่า
อันนี้ ribeye นะ
คุณอะไรลิปอาย
เหมือนคนไม่เคยกินสเต็กอาหารที่อะไรไม่ถูกเลย <laughs> ขอ ribeye กันนะ
ลองสิ
ไม่จิ้มไม่จิ้มหวานไม่จิ้มไม่จิ้ม
กินแบบเนื้อไม่จิ้ม
หอมอ่ะไม่หอมพริกไทยว่ะ
หอมพริกไทย
แล้ว ribeye มันนุ่มจัดเลยเว้ยเพราะ ribeye มันคือส่วนที่เป็น
เออเว้ยเท่าที่เห็นที่หั่นนี่มันก็หั่นง่ายอยู่นะ
มันแทรกนะ เดี๋ยวหัวจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะอึ๊บโตๆเลยนะ
ครับโต
จุ่มลงไปเลยจุ่มไปเลย อือหือ อืมโหเฮ้ยพอกินกับน้ำจิ้มอร่อยเลยเว้ย
อร่อยมันเข้ากันใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมติว่ากินเรากินเฉยๆเรากินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มอ่ะมันก็นุ่มระดับหนึ่งมันนุ่มมันอร่อยมันหอมพริกไทย
อืม ใช่ เออ
แต่พอบวกกับน้ำซอสอ่ะแม่งชูขึ้นมาอีกเว้ย
มันจะชูขึ้นมาอีกหน่อย
อืม
เว้ย
ผมว่าแต่ผมว่าปริมาณมันอะเบียดเบียดกับลุงหนวดนะ
สู้ได้
เหมือนปริมาณนะ
อ๋อความปริมาณแต่เรื่องรสชาติอ่ะ
ปริมาณนะปริมาณนะ รสชาติผมจำรสชาติลุงหนวดไม่ได้เลยวะเดี๋ยววันไหนเราต้องไปลองนะ
มันไม่อ๋อไม่ได้กินนานแล้ว
ใช่ผมว่าผมจำไม่ได้ละ ไม่รู้เขาเพี้ยนไปยังไงเขาเปิดนานแล้วไงไม่รู้ว่ารสชาติเพี้ยนไปหรือยังนะ
ใช่ เพี้ยนแล้วมั้ง
อืม นะมันง่ายเลยไหมหลุดไหม
เออว่ะ เออมันหั่นง่ายเว้ย
เออ
นุ่มนะ
เออเอาดิ
เอาจิ้มน้ำจิ้มไปเลยนะ
เออ จบ
อืม
จบจบ
จบจบ
จบจบไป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 
เอ้ย
ไงจบไหม
เอาเรื่องว่ะเออมันนุ่มๆกำลังดีเลย
แล้วมันพอบวกน้ำจิ้มปุ๊บแม่ง
ไม่เหนียว บวกกับน้ำจิ้มกำลังดีเลยน้ำจิ้มมันจะออกแบบว่าหอมๆเครื่องเทศ
ผ่านเลยอ่ะ ใช่
หอมหอมพริกไทย
แล้วน้ำจิ้มมันเหมือนซอสที่ใส่พริกไทยอ่ะเหมือน
มันเหมือนซอสมะเขือเทศกับซอสพริก
ผสมกันแล้วก็ใส่พริกไทย
ผสมกัน แล้วก็มีผสมของพริกไทยเข้าไปอีกหน่อย
ใช่
เฮ้ยโอเคว่ะ
นะ
ไม่แย่ไม่แย่
เออผ่านต่อไปครับต่อไปเป็นส่วนไหนนะมด
มา อันนี้มันเป็นส่วนอะไรนะคอสันคอติดมันติดมันติดมัน
สันคอ ต่อไปสันคอ ติดมันอีกแล้วตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะ
เหมือนเราจะถูกใจกับของสิ่งนี้นะ
กูว่าเราถูกใจกับสองสิ่งนี้เว้ย
เออ
เราอาจจะถูกโฉลกกับอะไรที่มันติดติดมันๆไง
อะไรมันเนี่ยเราชอบหมดแหละ
ชอบนักแหละดูผมว่าหั่นง่ายพอๆกับลิปอายนะ
ชอบ อืม
คิดว่านะ
โอ้โห
น้ำจิ้มตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันนะเหมือนกันเลยนะอันนี้สันคอนะสันคอนะ
มันวาวมันวาวมันวาว
วาวนะวาว
ลึบเข้าไป
สันคอโหดสัตว์โหดจัดเลยสันคออ่ะโหดเลย
ห่วงเลยเหรอ อือหือหน้าตา
ดูโอ้โหนี่รู้เลยเนี่ยหั่นสเต็กก็เป็นนะ
หันผิดทางด้วยนะ
<laughs> เหี้ยหั่นมั่วด้วยหั่นขวางลายด้วย ดูตอนจุ่มบึบ ตกไป
โอ้โหมันแตกมันแตกมัน
ทางตรงไม่ต้องอ้อมสไตล์หม่อม
อืม ยิ้มกุ้มกิ่มซะแล้วอ่ะ อาการมันเป็นยังไงครับแต่มันนี่แบบรู้เรื่อง
ผมบอกเลยเหี้ยแม่งร้านเนี่ยน่าจะเป็นแบบร้านแรกๆอะที่ทำมาแล้วหน้ากูออกชัดมากเลย
เออ
เออหน้ากูแม่งออกชัดเลยว่าแม่งแบบสุด
เหมือนเราปลื้มปิ่มนะ
ใช่เดี๋ยวมึงลองเลยเดี๋ยวลองเลย แล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ดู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 นิ้วโอ้โหมันวาวมันวาว
จุ่มมัน ผมขอโฟกัสตอนนึงกูถือนิ่งถือนิ่งโอ้โห
มันวาวมันวาวน้ำจิ้ม
แล้วทำไมคุณไม่จุ่มของตัวเองอะ ไปแล้วช้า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 
ดูนะ อือหือ
ขึ้น
โอ้ย
เป็นไง
นุ่ม
มันนุ่มเพราะว่ามันเป็นส่วนสันคอด้วยแหละ
กัดแล้วมันนุ่มเออแล้วมันตัวสันคอแบบดีๆเลยมันแบบมันแตกมันเลย
ลิปอายอะใช่แล้ว แต่พอเจอสันคอแม่งใช่กว่าว่ะ
ใช่ ตอนนี้ไส้กรอกไส้กรอก
อุ้ยคุณมันเรียกไส้กรอกได้ไงน่าเกลียดอยู่นะสเต็กเรียกไส้กรอกไม่ได้นะ
ต้องเรียกว่า
ซอสเซ
ซอสเซจ
เกลียดปากที่หว่า
เกลียดตบปากมึงได้ไหม
ถูกปะเนี่ย
ไม่รู้
ใช่นะกูจำเขามาไม่รู้ถูกปะนะ
ซอสเซจ จำเข้ามาอีกทีนึง
ดู
เขาเรียกว่าซอสเซจ
โอ้ย
แล้วเขามีให้หั่นอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางมึงไปหั่นส่วนเขาเพื่อ
ยังไงวะเอ้ยไม่ทันเลยกัน
โอ้ยตายเลยอ้าว
นี่อันนี้เปลี่ยนชิ้นแม่ง ดูว่าซอสเซจใช่ปะ นะ
ซอสแล้วถ้าซอสไม่เผ็ด
ไอ้ไส้กรอกนี่ทำเองวะ
มากเลย
หรือเขาทำเองหรือเขาซื้อมาอีกทีวะเพราะว่า
อะไรนะ แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้ทำเองน่าจะซื้อมามากกว่า
น่าจะเป็นไส้กรอกหมูด้วย
ใช่ไส้กรอกหมู
ไม่ใช่ไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมู ผมขอเติมซอสหน่อยนะ
ใส่ซอสซอสซอส
ซอส ที่จริงอ่ะตามหลักแล้วถ้ากินสเต็กแบบที่มาตรฐานสากลเขากินกันเขาจะไม่ค่อยใส่
ใช่
กับพวก pork chop อะไรพวกนี้ฮะเขาจะไม่ค่อยใส่พวกซอสพริกซอสมะเขือเทศเขาจะไม่เลยใช่
ใช่ ใช่เขาจะไม่ใส่เลย
เพราะว่าเขาจะกลัวเสียรสเนื้อบางทีมันเป็นเนื้อไดเอทอ่ะใช่ปะ
ใช่แล้ว
แต่กูไม่สนใจอ่ะแดกเลยอร่อย
อะไรเนี่ยของเรามันไทยไทยไงไทยไทยกิน
ไทยๆเนี่ยไทยๆเนี่ยไทยๆกินได้หมดอ่ะ ก็อร่อยดี
เออมันก็อร่อยดีปากใครปากมันไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าไปอยู่ในรูปแบบของเนื้อไดเอทจริงๆแล้วอ่ะก็
ก็ไม่ควร
เราอาจจะ
ก็ไม่ควรก็ไม่ควรเพราะว่า
ก็ไม่ควร แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินไปดิ
กินได้กินได้มันไม่ผิดหรอกผิดถูกไม่มี
เพราะผมว่ามันก็อร่อยดีนะ ซีเรียส <laughs> อย่าซีเรียสเยอะเลยกินใส่ซอสอร่อยไปงั้นนะ
อืมอย่าไปซีเรียสเออ เออมันก็อร่อยเหมือนกันแหละปลายทางมันก็คือมีความอร่อย
ใช่ไม่คุณพูดดีนะ
นะ
จะเอาไปสองขั้น
<laughs> เอาไปสองขั้น
ยศเหรอเปล่าบันได
<laughs> บันได
ไปช่วยหยิบของบนหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
ขออีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะ
ขอไปกินต่อกัน
ขออนุญาตเดี๋ยวขอกินต่อก่อนนะ อุ้ยม้วนพับเอาโอ้พับมีพับ พับ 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 โอ้ยเยอะ ใช้คำว่ากินเลยยัดหา อะไร
ให้เรายังรักกัน
ไม่ต้องรอโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับร้านสเต็กน้องขวัญนะก็บอกเลยว่าสุดนะ
ดีนะ
สุดเลยทั้งรสชาติทั้งสัมผัสแม่งสุดแล้วอะ
ใช่
สุดไปทางคือหน้าออกเลยอะคลิปเนี่ย
มันดีเลยนะมัน
มันดีมันอร่อยเลยแหละ
อร่อย
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณร้านอะไรนะร้านคุณป้านะ
หอม ร้าน ร้านคุณป้าร้านคุณป้า
ใช่ เพราะว่าเราตั้งใจจริงๆแล้วเราไม่เห็นด้วยว่ามีร้านน้องขวัญตอนแรกนะ
ใช่ตอนแรกที่ตั้งใจมา
ตอนแรกเราไม่เห็นเลยแล้วเรามาเห็นอีกทีคือตอนที่ร้านคุณป้าบอกว่าป้าไม่ทำมาแล้วลูก
<laughs> ป้าไม่ทำแล้ว
พอป้าไม่ทำมาแล้วลูกเราเคว้งเลยตอนนี้ใช่
ตอนแรกจะกลับแล้วด้วยนะตอนแรกอ่ะเออ
จะกลับแล้ว พอเดินไปเดินมาปั้นไปเห็นว่ามันมีเราก็เลยเดินมาดูซึ่งเราไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
ใช่
จริงๆเราแทบจะไม่ได้คาดหวังทุกร้านนะเพราะว่าถ้าคาดหวังเดี๋ยวผิดหวังมันใจนี่
ส่วนใหญ่ ใช่
เราไปด้วยแบบความที่แบบว่าเฉยๆนิ่งๆเลยศูนย์ๆไปเลย
อืม
แล้วไปดูว่า อาหารหรือว่าร้าน
ดูข้างหน้าเลยว่ามันจะเป็นยังไง
ไปดูอาหารเมนูว่ามันอิมแพคกับเรามากแค่ไหน
ใช่มันจะเข้ากับเราหรือเปล่า
ใช่เอาไว้ว่านะครับก็ EP นี้ครับผมบอกเลยว่าถือว่าเป็น EP ที่ผมประทับใจ1 EP
ชอบและประทับใจ
ชอบอร่อยประทับใจก็คือหน้าออกเลยอะ
ไม่มีที่ติมันถูก
ผ่านเลยอะ
มันถูกเออ
ไม่แล้วมันถูกจริตเราเพราะว่าเราชอบกินนี่ด้วยไงสันคอด้วยไง
ถูกจริตเราด้วย เออติดมันติดมัน
ใช่โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็นี่ EP เท่าไหร่ไม่รู้แล้วอะ <laughs> คือน้าที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือเราถ่ายมาหลาย EP แล้วนะครับแต่ว่า
หลาย EP แล้ว
ยังไม่ได้ตัดเลย
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าอันไหนจะมาก่อนมาหลังนะ
ใช่ยังไม่รู้ว่าอันไหนจะลงก่อนก็เลยไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยเป็น
เออ
EP เท่าไหร่
ใช่
เรามาถ่ายเผื่อไว้นะครับผมเพราะว่าพี่โมตากล้องเนี่ยจะไม่ว่างเดือนนี้จะไม่ว่างแล้ว
ถ่ายเผื่อไว้ ใช่ใช่จะไม่ว่าง
เราก็เลยมาถ่ายตุนๆไว้นะครับเพื่อจะได้มีคลิปลงให้เพื่อนๆดูกัน
ให้ทุกๆเดือนเออ
โอเคครับประมาณนี้ครับคลิปนี้เจอกันนะผมเจอกันนะผม EP หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมนะครับกด
ครับ
Subscribe ด้วยนะ นี่ครับผม